พลายงามมามอบพลายงามให้กับประกำให้ประกำปกปักรักษาคุ้มครองนะครับผมตอนนี้
มอบข้าวประกำให้พระประกำดูแล ปักรักษาดูแล
แล้วก็มี หัวหมูของผู้ใหญ่ใจดีนะครับขาประจำแฟนพันธุ์แท้นะครับ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เนี่ย กอนเจ้าเอจูเซนอนจาเลยเนี่ย ที่บึนบะบึนบนดอเด้อเนี่ย
ตั้งยูทูบ ตั้งอาเจียงเฮ้ย จูกันเนี่ย
โอ้ย
สาธุ สาธุ พ่อเอ้ย
ประแยงแข่งกระตามกระบือเลย
นะ ไม่นางเตื้อ บัสมาเอ อาลิยันจาเด้อ ในนางเอนางแซนยูทูบเด้อนะว่า ยูทูบแล้วปรับลายแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จบืนแล้วก็นางแอกิน
สมนาคุณ สมนาคุณ
จูเลยนางเอแซนยันจาแซนเตะปอโซปอเซบ้าน 20 หลังเด้อ สาธุนะ มาจิจาเด้อไงแน่ พายงามก็สมบูรณ์
จูกันเด้อ
บายบาย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวันมงคลนะครับผม ก็จะได้พาพลายงามสุดหล่อนะครับ มาอยู่ที่ซุ้มบ้าน 20 หลังของเรานะครับผม วันนี้ก็ได้นำเอาเครื่องไหว้นะครับ มาไหว้ขอพรกับศาลปู่ตานะครับผม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ณ ตรงนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปชมไปกันเลยครับ
โอ้ ปอจุมาแน่ก็ได้เนี่ย นางธรณีจะตีภูมิมาแน่ก็ได้เด้อ เนี่ย ไปบ้านตีเด้อเนี่ย เดินบะบนโดเนี่ย ยูทูบนำละแล้ว ปลายละแล้วก็เซนอนจ้าเนี่ย
แล้วบะละก็วอนแล้ว แล้วไป
มันเจริญก้าวหน้าจีเลยเด้อ อย่าได้ใครอย่าให้มีเด้อเนี่ย อะไรเนี่ยจ้า อภัยแก้ว
คุณจ้าเลยเนี่ย
อภัยแก้วไงจุเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
อภัยงาม
อภัยงาม
พายแก้ว
คุณเด้อ ปอเอ้ย หัวหน้าก็ช่วยๆ ขนมนะคือเอ้ย
คือแซ่นะ
แต่ก่อนไปเจ้าเด้อ
ตี
ไปบันตี
ลาตีจ้า ปลาลิเด้อ
งอนลงนี่ แลมลงจ้า ปลาลิยังเท่าห้วยนี่
ผลหมากรากไม้เด้อ
ก่อนเจ้าร่ำรวยไงนะ ก่อนเจ้าไง แล้วไอ้คอยจะเส้นจ้าเฮ้ย
จุจาจวนจุเกลมโนเด้อ โอ้ย เนี่ย ตามดินยายกุกไปเรื่อยเลย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สมนาคุณอนจาเราได้เนี่ย
วันนี้
ปลอดภัยเด้อ สมสารคนเจ้า เด้อเนี่ย ปอโอ้เนี่ย ก่อนเจ้าอยู่สมนาคุณปลอลีอนจาเราเด้อเนี่ย ทั้งผลหมากรากไม้ ทั้งท่วม ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเนี่ย เด้อ อย่างเฮ้ยเนี่ย ประสบผลสำเร็จตามต้องการที่สมหวังดังใจปรารถนาเด้อเนี่ย สมสารก่อนเจ้า เราปลอดภัยงวดเด้อเนี่ย งวดนางกวนนางเจ้าเด้อ สาธุเด้อ สมบัติมาคุณลูกคุณแม่เด้อไงเนี่ย ก่อนเจ้าสมนาคุณปลอลีอนจาเด้อไงเนี่ยเด้อ สาธุเด้อ
นางธรณีอ่ะ ปอ อนุแม่คอยมานามาไหนเด้อเนี่ย
จางโนเด้อ
จางโนเด้อเนี่ย
แซ่นจา
เจ้าแซ่นจาเฮ้ยแซ่เนี่ย
บุญมาแล้วก็
บุญมาแล้วก็จา
บุญดุงนั่ง
เชิญจาเด้อไงเนี่ย
อ่ะ
มีปลายกอนเจ้า มีบอลกันสัจจะตัวนี้สมซาเด้อ
อาลาเตจากปลาลีเด้อ
ปลาลีเด้อ เฒ่า เฒ่าว่า
เฒ่าจำปี แม่เฒ่าจำปา ลูกเฒ่าย่อย ลูกเฒ่าเคียว แม่เฒ่ามา แม่เฒ่าชุนก็ได้ โอ้ยลาว ลูกบอยคน แม่เฒ่ามา แม่เฒ่ามา แม่เฒ่าพูน แม่เฒ่าพรมเด้อ เนี่ย อาลาเต
กอนเจ้า
จากปลาลีเด้อ เนี่ย
ปลาลียังเฒ่าเฮ้อ เนี่ย
แกติดไม้เนี่ย นางเตือ นางแซน บะบอนดอกเด้อ นางแซน นางจ้า ลูกบืนอาเจียงจูดุงนะ แซน
ตะบือเนี่ย
เด้อ เนี่ย
ตะบือนางแอพระใจดุงเนี่ย โอ้ พายงาม พายงามดุงเด้อ
อัน
อันนั้นเกิมนะพูนเด้อ จะกวมนางก็กวนมักกวนอยู่ไอ้
ตอนนี้เรานำเครื่องไหว้ประกำนะครับ มาที่ศาลประกำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ท่าช้างนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ ของโครงการโคชนาจักรนะครับผม เพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่จะได้พาพลายงามมาอยู่ที่ซุ้มบ้าน 20 หลังนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตามมาเลยครับ ตรงนี้เป็นศาลประกำศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
ศาลประกำนะ
พี่น้องชาวช้างกราบไหว้สักการะบูชากันนะครับ
แล้วมันน่ะ
สบัดสมานะ สาธุเด้อ สบัดสมาเด้อเนี่ย พระครูประกำเอ้ย บุญบะบุญบนเด้อ
บุญบะบุญบนเด้อเนี่ย
กอนเฒ่าประกำ กอนประกำ หลวงปู่ประกำ บุญจา บุญเงิน บุญแกร บุญสมนาคม สมนาคุณเด้อ เรากำลังตื้ออาเจียงตะไมพลายงาม จูตะบือแน่
จูตะบือแน่เฮ้ยแน่
สมสารบุญของเราเด้อ ตลอดปลอดภัย พลายงามก็ดีแน่ จะเถือกลัวนังเด้อแน่ กลัวเกาะคชนาจักร
คชนาจักรเอ้ย
ดงป่าภูดินก็ดีแน่
จากจังหวัดนครนางเจ้าเด้อ
พลายงามเด้อ จูตะไมก็คำพูดจูตะเด้อ มือลำเด้อ
ตอนนี้ก็มาที่ศาลวงเวียนพระครูประกำนะครับ ก็มาเซ่นไหว้บอกประกำนะครับ เอาพลายงามมาเย็นนี้นะครับ ก็บอก ก็เอาหัวหมูนะครับ มาเซ่นไหว้ครับ บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ จะได้ดูแลคุ้มครองนะครับ นี่ก็มีหัวหมูนะครับ มีคุณปู่คุณย่าครับ ก็ครอบครัวนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อันไหนเฮ้ย
ตอนนี้ก็มาที่วงเวียนประกำนะครับ วงเวียนประกำช้างนะครับผม
ทำไมส้มไปอยู่จันทน์นะ
เสร็จจากนี้เราก็จะไปที่บ้านต่อนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำเวลานิดนึงนะครับผม
เวลานะครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็เหลืออีกหลายที่นะครับ ไหนจะพาพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI ไปต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ
สาธุเด้อ สมบัติมาคุณคนแม่เด้อเนี่ย เซ็นประกำ ประสบผลสำเร็จต่อการงานทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็
อยู่บันเตนี่ ไปบันเต บุญจับรอลีเท่าเฮ้ย
รับรอง อาเจียงทำไมนังจูปัวตะบือแน่ได้เนี่ย พลายงามเนี่ย ครูประกำเอ้ยนี่ สาธุปลอดภัย อาเจียงทำไมจูสมาชิกใหม่ พลายงามจูตะบือแน่ก็ พระครูประกำก็รับรองไงเด้อเนี่ย มีไปอาเจียงแน่จูนะ มุมัดเพื่อเนี่ย พลายงามเนี่ย นางเอจูตะบือแน่ จูกัวนังครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI ก็ตลอดปลอดภัย พระครูประกำก็จะรับรองไงเด้อ อาเจียงทำไมให้คำคูณจะเงินจะเงิน มาสดับบอกเรียงมามาจาตุปตับคุณะคุณจะได้ก็จะรับรองไงอาเจียงทำไมให้อ่ะเนาะ แล้วก็รอลีก็ที่ว่าคุณวันร้องเลยคุณจาจุมันจุเกลมมาเทพจุน อุดมสมพรกอนเจ้า กันโชคกันชัยกันโชคกันลาภเด้อ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ มาไหว้ประกำที่บ้านต่อนะครับ ตอนนี้ นี่ก็เจ้าพลายงามนะครับ สุดหล่อนะครับ จะได้ไปอยู่ซุ้ม 20 หลังของเราแล้วนะครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ จะได้ไป จะได้ขนกลับนะครับ ก็ไปดูบรรยากาศในงานนะครับ นี่ครับ ก็ยังชุลมุนวุ่นวายอยู่ครับ
ยังไงงานวันนี้นะ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ งานวันนี้
นี่ก็ยังทำกับข้าวนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงครับ ใส่แว่นเก็บทรง
ลุงก้าครับ เวลาเช้าๆ นะครับวันนี้
ไม่เช้านะครับ สายแล้วนะครับ
สายแล้ว ไม่บ่ายนะครับ
ก็ทำกับข้าวนะครับ ต้อนรับแขกนะครับ นี่ก็จะไปไหว้ประกำนะครับ อยู่ที่ทางบ้านนะครับ นี่ก็ทางคนก็มาทองคำนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเซ่นตะปูครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเราครับผม มีอะไรเราต้องเซ่นไหว้
ครับ
เพื่อเป็นความถูกต้องครับ
ครับ เดี๋ยวตามไปดู เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ แชมพู
ลุง ลุง
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงศาลตาปู่แล้วนะครับ ประจำหมู่บ้านนะครับ ที่ชาวบ้านเรานับถือนะครับ
จีผ่านอยู่ในประจำเอง จีผู้ไงเอง
ผู้ไง ผ่านผู้ไง
อะโปะถ้าว่าซาที่นั่งจีผู้ไงเอง ฮะ นาลาเต เอาทำที่ไหว้แพะยิงไปได้บ่เนี่ย โอ้ย เจอเนื้อลาลาเตเด้อ ในจิตใจเป็นไงอยู่ พ่อน้องพ่อน้องเจ้าเด้อ อะโปะมาได้มาได้ ตั้งด้วยเด้อ อาตา พวกกุศล เอาละพวกกุศลครับ เอากอดกอด สาธุเด้อ โอ้ย เนี่ยเด้อ ลาหญิงลาเตลาหญิงลาหญิงลาเตลาเจ้า เจ้ากินนากันระเบิด กินนากันระเบิด สาปกปักรักษาคุ้มครอง
ครับผม ตอนนี้เราก็มาเซ่นไหว้ที่ศาลประกำของผมเองนะครับ ตอนนี้ก็มีหัวหมูสามหัวเลยนะครับ วันนี้นะครับผม ก็เซ่นไหว้บอกกล่าวกับพระครูประกำนะครับ ปู่ประกำ
มาเข้าประกำ
ครับผม พลายงามมามอบพลายงามให้กับประกำ ให้ประกำ
ประกำดูแล
ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับผม ตอนนี้
ปักรักษาดูแล
แล้วก็มีหัวหมูของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขาประจำแฟนพันธุ์แท้นะครับ คุณปุ้ยอยู่ประเทศฮอลแลนด์นะครับ ก็จะมาไหว้ขอพรเหมือนกันนะครับ โดยมีหัวหมูหนึ่งหัวนะครับผม แล้วก็จะขอพรให้ไปพร้อมๆ กันในวันนี้เลยนะครับผม ลำดับต่อไปก็เราก็จะได้เริ่มพิธีกันเลยนะครับ สาธุครับผม ครับ ตอนนี้ญาติของเราก็มาครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีกันเลยครับ
ลุงใส่กว้าง
มาด้วยเลย
ทำพิธีกรรม พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ
แล้วก็จับเริ่มบริษัทที่ด้วย รับตู้ตุ๊ก เราบอกกี่เรื่องกี่ อีบุกี้กี่ สาธุ
กรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่บรรพบุรุษนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่พาทำนะครับ
ปักรักษาเด้อ ย้อนนี่ก็แหกกำลังเก็บนาบึ้งกะบึ้งแดงเงินไหลกองทองไหลมา ย้อนนี่ทุกเหี่ยวลงเด้อเลยฮะ บุญสาเด้อ ไปปันเต ไปปันเตแล้วเต
กำหนึ่ง เนี่ย ตั้ง FC ก่อน
คำคุณเด้อเจ้ง
คุณปุ้ยนั่งไหน ตั้งยูทูบนั่งเลย โอ้ เราจะโอ้เนี่ย บนโดะ
วันนี้ก็มาไหว้
พลายงาม
ขอพรปะกำนะครับ มอบช้างพลายงามให้กับพระครูปะกำนะครับ ปู่ทวดปะกำได้คุ้มครองพลายงามครับ ช้างใหม่ เข้ามาเป็นสมาชิกของครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ ก็ทำพิธีไหว้ปะกำมอบช้างให้กับปู่ปะกำนะครับ ให้ปกปักรักษา แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดี ก็มีผู้ใหญ่ใจดี ขอพรปะกำด้วยนะครับ อยู่ประเทศฮอลแลนด์นะครับผม
ปะกำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
โอ้ย จ้าจี
ตอนนั้นจะช่วยคุณปุ้ยเด้อ
ช่วยคุณปุ้ยเด้อ
คุณปุ้ยอยู่ประเทศฮอลแลนด์นะครับ
ประเทศฮอลแลนด์
ตัวละจริงทำไมเนี่ย พลายงามเนี่ย สมสา
ว่าช่องยูทูบก่อน ผู้ติดตามกันแสนกันล้านเด้อเนี่ย ติดตามเด้อ สมสา FC คุณนะคุณจังเด้อก่อนเนาะ เจริญรุ่งเรืองเด้อ FC คุณนะคุณจัง เด้อ เจริญ เป็นแท้ของช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ก่อนเนาะ รุ่งเรือง เอาเนาะ จะเรื่องมาเนาะ ทำมาค้าขึ้นเด้อ เนี่ย ช่องไหนก่อน เด้อ ไทยเด้อ ตามเกียรติในครอบครัวและชีวิตการงาน
ใครอยากป่วยเด้อ
ตามคนไทยเด้อ
สะอาดเด้อ
โอ้ย ซ้ำคนเลยนะ
ซ้ำคนเลย สวยไหมครับลุง
เขาก็
โอ้ ไงสวยมากครับ ปะกำคุ้มครองพลายงามครับ
อันนี้คุ้มครองตัวเองเลย
คุ้มครองเราเลยครับ นี่ นี่ แม่ยังไม่ สวยมาก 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 สวยมากเลย ไอ้เจงในม่านได้ลุงนี่ ไอ้ม่าน ไอ้ม่านเมื่อเจงนี่ โอ้ สบายใจเลยครับ เห็นคางไก่อย่างนี้ สบายใจครับผม สาธุ
ขึ้นไปเอาครูไป
มึงขึ้นไปข้างบนก็ได้ เอาขึ้นไปเลย
ขึ้นไปก็ได้ฮะ
ขึ้นไปเลย
แค่คางกรวยลงมา
เอา
ให้ฟูจิครับ ขึ้นเอาขัน
เอาไว้เลยละ เอาไว้ตรงนั้นแหละ เอาตรงที่มันตก
เอากรวยไว้แล้วเอาจานลงมา แล้วก็เอาเงินลงมาให้ลุงใช้หน่อย
เอากองมาเลยบ่พ่อ
เงินแบงค์ร้อยอะ สองใบอะ
ไอ้เขาทำไมแซงจู้ละ
โอ้ คือคางกรวยนี่ให้สบายใจ เอาว่าลองแล้วว่า มาเด้อเนี่ย มาเด้อ
ปัญจาบุญเชียงอยู่ทำไมกันเส้นน้ำจานไว้ตรงซาคุณเรา
คุณตาทวดนะครับ
เอาเหลือเอาหน่อยยังบ่พอได้เอาไปไหวเนาะ เอาบอกกันนะลูก
เราเรียนตามทั้งเลยตรันมาโน่น อันนี้กูได้ปะเราคือกูเนี่ย เอากินเราก็เราเนี่ย
คางไก่สวยครับ
เดี๋ยวปาล์ม เดี๋ยวปาล์มกันมาเอามงคลแล้วเนาะ
พี่ปาล์มก็เป็นมหามงคลเด้อตาเอ้ย
ปาล์มก็ได้มา อาเจียงเนาก็เราสมมาซาเด้อลูกเฒ่าเอ้ย
ต้องดูแลเด้อลูกเฒ่า
ต้นสมซา
มหามงคลได้แน่
คุณนะคุณจ้า เนาะ ดูแลมงคล
พี่จีก็มาอาพลายงาม
มาอายักษ์น้อย
มาอายักษ์น้อย
เวลาคนเจ้า
พรรษามา
ไป ความจำอันตอนสุขอันชัยอันเจริญพร อันเจ้าหัวเจ้าว่าข้าเจ้าก็อันมั่งมีศรีสุข อันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอยู่ทั้งมะเนะทั้งหน้าที่การงานทั้งชีวิตครอบครัว ว่าจะเป็นสมประกอบเสียนกวนลิ้น เสียนกวนเสียนเจ้าก็บืนพึ่งบืนอาศัย เสียนอาเจียนก็ได้เข้มไอ้คู่เนี่ยจะเงี้ยจะเงาหมู เฮ้ย ประกาศบนเอียงบนมัวมันวิ่งเลย แม่นเดี๋ยว แม่ อ่ะ การคุยราซ้ำครับไว้ เอ้ย ทำทาง
สวยครับ สวย คางไก่สวยงามมากครับผม
เว้ย แม่กล้อง
ให้คุณยายชมนะครับ